เราเป็นจิตแพทย์บางครั้งคนไข้จะปรึกษาเราว่าเป็นโรคทางด้านจิตเวชซึมเศร้าวิตกกังวลหรือว่ามีอาการหลอนยังสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยในทางของกรมสุขภาพจิตเองก็มีสติบำบัด ตรงนั้นจะเป็นเรื่องของการฝึกหายใจก็จะให้หายใจเข้าออก สี่ห้า ครั้งลึกๆก็จะเป็นอานาปานสติไปบางครั้งเขาก็อาจจะแนะนำให้ไปโคแองก้าที่เป็นโครงการของกรมสุขภาพจิตทำจริงๆการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ไม่ได้ขัดแย้งการรักษาหรอกค่ะจะบอกคนไข้เขาเลยว่ามันช่วยเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยารู้สึกว่าท่านมีเมตตาทุกครั้งที่มีการนั่งสมาธิหลวงพ่อจะให้กำลังใจได้ดีอย่างตอนนั้นนั่งใหม่ๆเราพยายามนึกนิมิตเราก็จะรู้สึกมันตึงปวดหัวท่านก็จะบอกเวลานั่งก็เก็บไปทีละนิดทีละน้อยนะค่อยๆพัฒนาไปทีละหน่อยฟังแล้วมันทำให้เราเปิดใจมีความสุขความสงบความผ่อนคลายกับการนั่งสมาธิแล้วมีคำหนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องไปหลงรักใครให้หลงรักตัวเองรู้สึกเป็นคำสอนที่ง่ายเหมือนกับท่านเข้าใจเราทำให้ทุกคนเข้าถึงความสุขภายในมันเข้ากับความที่เราเป็นหมอจิตเวชที่จะต้องช่วยเหลือคนไข้ซึ่งสมาธิที่หลวงพ่อสอนเป็นประโยชน์กับคนไข้จิตเวชได้เช่นกันตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อยากมาสั่งสมบุญกับหลวงพ่อแล้วก็เลยเข้าวัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ถ้าหากเรานั่งสมาธิทุกวันปฏิบัติธรรมทุกวันแต่ใจมันหยุดมันนิ่งแล้วแล้วก็มันจะไม่มีความคิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคมันมีความสุขภายในมันจะมีพลังแล้วก็มีดวงปัญญามีพลังที่เราจะสร้างความดีโดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นและก็ไม่คิดอะไรเป็นอุปสรรคกับมีดวงปัญญาที่จะรู้วิธีการว่าจะทำอย่างไรให้ถึงเป้าหมายเพราะนั้นอย่าขาดการปฏิบัติธรรมแม้แต่เพียงวันเดียวถ้าขาดแม้แต่เพียงวันเดียววันนั้นใจของเรามันจะหยาบออกมาแล้วผังวิตกกังวลมันจะได้ช่อง
เราเป็นจิตแพทย์โรงพยาบาลศรีธัญญา มีโอกาสได้เอาคำสอนของหลวงพ่อไปรักษาใจของคนไข้หลายๆท่านแนะนำเขาเปิดคลิปนำนั่งสมาธิสั้นๆวันหนึ่งสิบนาทีสิบห้านาทีถ้าถนัดที่จะสวดมนต์ก็อาจจะสวดมนต์ก่อนแล้วก็ตามด้วยการนั่งสมาธิมันก็จะทำให้คลื่นของสมองปรับเป็น alpha wave ได้ดีมีการผ่อนคลายการ relax แต่ว่าก็มีบางเคสให้ไปร่วมโครงการปฏิบัติธรรมได้นะแต่ว่าให้กินยาไปด้วยเพราะว่าบางครั้งอาจจะนอนไม่พอบ้างทำให้กระตุ้นแต่ว่าถ้ากินยาไว้มันก็จะควบคุมอาการได้นะขณะที่ไปปฏิบัติธรรมช่วงโควิดแนะนำคนไข้ร่วมโครงการง่ายแต่ลึกแบบออนไลน์คนไข้มาเล่ามีความสุขกับการนั่งสมาธิมันดีกับเขาทำให้ชีวิตประจำวันมีคุณภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าในสังคมดีขึ้นด้วยแต่ว่าก็อยากให้เขาไม่ขาดการรักษาสามารถทำไปด้วยกันเพราะว่าโรคจิตเวชคือโรคทางสมองแต่ว่าการปฏิบัติธรรมคือทำให้คุณภาพใจมันดีขึ้น จะเห็นอานิสงส์ของการนั่งสมาธิปัญหาต่างๆที่เราเจอรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมันมีทางออกก็อย่างคุณพ่อเขาจะมีความตึงเครียดเรื่องคุณแม่แล้วเขาดื่มเหล้าแม่ก็ดื่มตามพ่อ มีการพูดจาอะไรที่มันกระทบกระทั่งกันเป็นปัญหามาโดยตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ที่เรายังเด็กตัวเราก็พบว่ามันมีเนื้องอกต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้นเราพยายามคิดว่าเราจะต้องจบปัญหาเรื่องนี้ให้ได้คือตอนนั้นมันก็มีความตึงเครียดแต่ว่านึกถึงหลวงพ่อเรารู้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อเจอน่ะมันหนักกว่าเราเยอะสิ่งที่หลวงพ่อเจอมันต้องหนักกว่าเราเยอะแน่ๆทำให้เราตั้งใจที่อยากจะให้คุณพ่อเลิกดื่มเหล้าให้ได้ก็เลยจัดบ้านกัลยาณมิตรซึ่งคุณพ่อคุณแม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอมีโอกาสได้สร้างองค์พระธรรมกายแล้วก็พาไปร่วมโครงการต่างๆให้นึกถึงบุญทบทวนบุญเขาก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปพอเลิกเหล้าได้สำเร็จมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราดีใจสามารถที่จะเป็นกัลยาณมิตรให้คุณพ่อคุณแม่ จากประสบการณ์เป็นจิตแพทย์ร่วม ยี่สิบ ปี พบว่านอกจากผู้ป่วยจะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยการปรับสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของการทำให้จิตใจของเขาเข้มแข็งขึ้นก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิมันก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่จะแก้ปัญหาได้ที่ต้นเหตุเพราะนั้นเนี่ยหมอก็เลยอยากที่จะสนับสนุนโครงการต่างๆที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ดำริขึ้นมาหมอก็เลยร่วมเป็นประธานกฐินแล้วก็ได้ร่วมบุญกฐิน สามหมื่น วัดทั่วประเทศด้วยให้หลวงพ่อได้มีปัจจัยที่จะเอาไปส่งเสริมการทำโครงการต่างๆตามที่หลวงพ่อได้ตั้งใจเอาไว้รู้สึกว่าตัวเองโชคดีได้มาพบเจอหลวงพ่อได้มาพบเจอกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญกับหมู่คณะได้อย่างตลอดต่อเนื่องไม่หลุดจากเส้นทางที่เป็นความดีตรงนี้พร้อมที่จะมุ่งมั่นติดตามหลวงพ่อไปจนกว่าที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมขอขอบพระคุณหลวงพ่อที่มีคำสอนดีๆนอกจากลูกจะเป็นหมอที่จะรักษาผู้ป่วยได้แล้วลูกยังสามารถที่จะเอาคำสอนของหลวงพ่อมารักษาใจตัวเองแล้วก็รักษาจิตใจของคนไข้ได้ด้วยค่ะ